สวัสดีค่ะ Good News เรื่องดีๆเพื่อสังคมในวันนี้ ความสำเร็จครั้งใหญ่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ไซโจเดนกิ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า มหาวิทยาลัยมหิดล จับมือพัฒนาต้นแบบห้อง True Negative Pressure สำหรับผู้ป่วยโควิด -19 ในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า การส่งมอบระบบปรับอากาศ ระบบระบายอากาศ และระบบกรองอากาศสำหรับห้อง True Negative Pressure ต้นแบบ เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า บริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด และภาคจุลชีววิทยา คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล โดยนำห้องผู้ป่วยเก่าอาคารตึกอุบัติเหตุ ซึ่งมีอายุกว่า 37 ปีในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า มาปรับปรุงพัฒนาระบบปรับอากาศ ระบบระบายอากาศ และระบบกรองอากาศ เพื่อจัดเป็นห้องผู้ป่วยโควิด -19 ความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะ นับเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ทางวิศวกรรมไทย ที่สามารถพัฒนาสินค้าที่มีความซับซ้อนทางเทคโนโลยี มาช่วยแก้ปัญหาวิกฤตโควิด -19 ได้เอง ซึ่งปลอดภัยต่อบุคลากรทางการแพทย์ และได้ค่าไม่ต่ำกว่ามาตรฐานสากลห้อง Negative Pressure ที่ระบุไว้โดยองค์การอนามัยโลก WHO กับหน่วยงานป้องกันโรคติดต่อในสหรัฐอเมริกา CDC และตรงเกณฑ์ตามคู่มือการปรับปรุงคุณภาพอากาศภายในอาคารของสถาบันบำราศนราดูร โดยแบ่งเป็น cohort ward 4 ห้อง ห้องละ 9 เตียง และห้อง ICU 5 ห้อง รวม 5 เตียง รวมสามารถรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ได้ทั้งหมด 41 เตียง พื้นที่รวมกว่า 580 ตารางเมตร ไซโจเดนกิได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยใช้เทคโนโลยี และการผลิตภายในประเทศ ซึ่งสามารถผลิตได้จำนวนมาก โดยไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ซึ่งจะสามารถลดค่าใช้จ่ายให้กับประเทศได้มาก โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มจธ.ได้ทดสอบประสิทธิภาพการกรองอากาศแผ่น Ultra Fine Filter ซึ่งสามารถกรองอนุภาคขนาดเล็ก 0.1 ไมครอน ในขณะที่เชื้อไวรัสโคโรนามีขนาดเฉลี่ย 0.125 ไมครอน อีกทั้งมจธ.ได้ใช้การจำลองทางคณิตศาสตร์ เพื่อช่วยในการออกแบบด้วยเวลาที่จำกัดเพียง 10 วัน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อหน่วยงานการสื่อสารองค์กรและงานวิจัย และหน่วยงานการตลาดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี โทร 024708415-7 แล้วกลับมาพบกับ Good News ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ